House of Car Phuket สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถยนต์ New MG HS 1.5 Turbo X Sunroof คันนี้กันนะคะ สวยงามตั้งแต่ตัวกุญแจกันเลยนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มาพร้อมปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อก แล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายค่ะ ตัวห้องโดยสารด้านในก็มาแบบทูโทน 2 สีนะคะ ดำแดงสลับกับสีแดงด้านนอกนะคะ สำหรับ New MG HS คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ออโตเมติกนะคะ ปี 2021 สภาพก็คือยังเป็นสภาพใหม่ป้ายแดง ไมล์การใช้งานเพียงแค่ 800 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถยนต์ 4 ประตู 5 ที่นั่งนะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆที่ทันสมัยนะคะ ในสไตล์ของ MG เลยค่ะ รถ SUV นะคะ ภายนอกดูสง่าโดดเด่นมาพร้อมกับสมรรถนะทรงพลังนะคะ ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดต่างๆ ทั้งสมรรถนะการควบคุมการออกแบบ แม้กระทั่งความปลอดภัยค่ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังตามหา New MG HS คันนี้อยู่นะคะ บอกเลยได้ไปสุดคุ้มสุดประหยัดนะคะ ราคาคันนี้ประหยัดกว่ามือหนึ่งเกือบ 400,000 บาทเลยนะคะ แถมวารันตีเหลือๆไปอีก 4 ปี ใช้กันยาวๆได้เลยค่ะ MG HS คันนี้นะคะอยู่ที่ 899,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีรับฟรีดาวน์แถมผ่อนยาวๆสูงสุดถึง 84 งวดเลยค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ House of Car Phuket สาขา Central Festival ฝั่งเก่า ที่ลานชั้น B หรือว่าติดต่อโดยตรงที่เซลล์อ้อยได้เลยค่ะ